สบายดีทุกคนมื้อนี้น้องไมกิ้งก็สิเดินทางไปป่าอีกครั้งเนาะไปนำไอ้ฟาร์มกับไอ้เพิ่นไปนำกันสามคนตอนนี้ก็สิเริ่มเดินทางกันเลยน้องไมกิ้งก็อยู่เฮือนนี้ท้าไอ้ฟาร์มกับไอ้เพิ่นมาก็สิเดินทางไป จุดหมายเฮาก็สิไปบ้านห้วยเดืออีกครั้ง กลับคืนไปบ้านห้วยเดืออีก มื้อนี้น้องไมกิ้งก็เตรียมเครื่องไปหลายเลยเพราะว่ามื้อนั้นไปหนาว มื้อนี้ก็ต้องเตรียมเครื่องไปให้ดี เป็นแบบใดบรรยากาศการเดินทางเป็นแนวใดต่างจากมื้อนั้นบ่ก็ไปรับชมเบิ่งนำกันเลย ว่าเป็นแนวใดตอนนี้ไอ้ฟาร์มก็มาแล้วน้องไมกิ้งก็ มามาท้าไอ้เพิ่นอยู่บนนี้ ตอนนี้ก็เดินทางออกจากบ้านมุ่งหน้าไปสู่บ้านห้วยดก เป็นภูเป็นผาเป็นนี้เป็นนำ นั่นก็เป็นภูผาช้าง นี่ยังเป็นบ้านผาช้างอยู่ยังบ่ทันได้ฮอดบ้านห้วยดกเทื่อ เป็นหัวบ้านผาช้าง ทางข้างก็เป็นแคมทุ่งนา เบิ่งไปทางข้างๆทางนี้ก็เลี้ยวนี้ก็แม่นเรือนประชาชน ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนนี้แล้ว ทางข้างก็มีงัว นี่ก็เป็นสวนสวนเลี้ยงงัว เฮามานี่ก็เริ่มสวยได้แล้ว เวลาสิบโมงครึ่งก็สวยแล้วล่ะ มาพัก จอดอยู่นี่บัดเดียวก็กลับคืนไปอีก อืม เอายัง อืม มันต้น คลิปนี้น้องมิกิ้งก็บ่ถ่ายบรรยากาศเดินทางหลายเนาะ เพราะว่าคลิปที่น้องมิกิ้งเคยลงไปนั้นก็มีบรรยากาศแคมทางหลายแล้ว บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนยากเข้าไปทางห้วยสะพะทางไร่น้องมิกิ้ง ไปนี้ก็สิลงไปที่แคมน้ำห้วยยก ผ่านน้ำห้วยยกไปฟากนั้นขึ้นไปฟากเทิง น้องมิกิ้งก็สิถ่ายบรรยากาศเดินทางเล็กๆน้อยๆแล้วไปฮอดบ่อนเราไปสิพักไปกินข้าวสวยเลย ก็สิบ่ถ่ายหลาย ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเทิงภูนี่แหละ ขึ้นมาฮอดบ่อนที่น้องตอนนั้นน้องไปกิ้งลงย่าง บ่ฮู้ว่ารถเป็นหยังรถ เข้าเหล็กบ่ได้ขึ้นไปบ่ได้แล้วจอดอยู่นี่ บ่เดียวก็ให้เพิ่นมาเบิ่งว่ามันเป็นหยังมันเพก็บ่ได้ไป มันคงเป็นนำหยังบ่ฮู้แหละว่ารถนั้นฮ้อนเกินแล้วเป็นหยัง คือเก่านั้นหน่อยฟ้านะเราไปซุเทื่อนะ เดี๋ยวก็สิเบิ่ง ก่อนว่าเป็นแนวใดเป็นแคมอยู่แคมทางนี่ก็ ออกดอกแคมแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ ยาวเทื่อห้าสิบปงออก เรียงตามทางไปยาวๆอีกก็สิเป็นแคมกันหมด ไม้ ไม้ถึงก็บ่แม่นไม้บงเป็นไม้สร้าง ไม้ไผ่ไม้สร้าง ไม้ที่นอ ต้มมาแดงๆเป็นสีแดงๆ ออกเป็นนอว่าน ฟาร์มก็ยืนอยู่หั้นท่ารถไถก็มา ตอนนี้ก็มาฮอดภูคำแสนแล้วไอ้ฟาร์มก็ขี่ขึ้นไปน้องมากินก็ย่าง รถบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง บ่มีแรงเท่าแต่เก่าซื่อบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังแล้ว น้องมากินก็ต้อง ย่างขึ้นจนสุดภูอยู่เทิงเทิง นี่ก็เอิ้นว่าภูคำแสง และ บางคนเขาก็เอิ้นว่าภูสามแสน ส่วนมันต้นยามนี้ก็พากันขุดแล้ว เขาเจ้าก็พากันขุด ยามนี้จะเป็นยามขุดมันต้นกับขุดขิง ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนที่ตอนนั้นเราก็พักเช้าอยู่นี่ บ่อนไร่เบิ่งเห็นไร่น้องมีกิ่งนั่น พักเช้าอยู่นี่ เห็นภูเห็นผาวิวงามงาม เป็นภูน้ำก็ดังดังน้ำอยู่ห้วยลุ่ม ยามนี้ตอนนี้มาฮอดบ้านห้วยเดือแล้ว บ้านห้วยเดือก็มีหลังคาเรือนอยู่ ประมาณสิบปลายหลังหรือว่าสาวหลัง อยู่ทางนั้นก็มีอยู่ห้าหกหลังทางนี้ก็มีแม่น เรือนของน้องวันโตก็อยู่ทางเทิงนี้ ก็อยู่ ก็เฮ็ดเป็นเรือนอยู่แบบนี้เลย เลี้ยงหมูเลี้ยงนี่เลี้ยงนั้น บ่เบิ่งดีๆนี่บ่ฮู้ว่าเรือน เรือนนี่เรือนอยู่ป่าคือเรือนอยู่ป่าเลยเพิ่นน่ะ เก็บมักตะกบลิ้น สุกหลายๆเลยบ่มีนกมีนกเก็บให้นกกิน ลองกินเบิ่งบ้านบ่น้องมากินก็บ่กล้ากินตัวแดงกินตัวเขียวๆเหลืองๆ
ใช่ผ่านไปเฮือนเนาะ เข้าไปเที่ยวกันเฮือนเนาะ
เราก็นั่งพักเซาเมื่อยพักผ่อนหมดนึงเราก็จึงไปต่อ นี่ก็แม่นบ้านห้วยเดือแหละแต่ว่ายังบ่ทันได้แม่นบ้านห้วยเดือถ้าที่เป็นบ้านห้วยเดือที่หนึ่ง อย่างอีกสองสามพุ่น ถ้าสิเป็นบ้านห้วยเดือที่หนึ่งซื้อเราก็ไป เดี๋ยวก็เดินทางไปอีกแหละไปใกล้บ่อนทางแยกไปให้น้องป้าตั้งตอนนั้นน้องไปกิ้งไปอีก ไปจนพุ่นเลย ไปฮอดบ้านห้วยเดือที่สอง ประมาณที่สองที่สาม ตอนนี้ก็พักอยู่บ้านห้วยเดือที่หนึ่งคนก็มิดเงียบบ่ค่อยสิมีคน บ่ค่อยสิมีคนรบกวน มื้อนี้ก็มาสวยแดดๆก็ฮ้อน มาตอนสิบโมง ปลาย ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงเท่าไหร่ละ สิบสองโมงสามสิบละมาหนึ่งชั่วโมงสองได้สองชั่วโมงละห้าสิฮอดบ้านห้วยเดือที่หนึ่ง เบิ่งต่อก็คงต้องไปหาบ่อนเซาพัก กินข้าวก่อนแล้วจึงเดินทางต่อเดี๋ยวน้องมากินกะสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่ง บ้าน เรือนนี้ก็มีคนอยู่อยู่เปิดประตูไว้ มีไก่ อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดไว้ใส่สาลี ใส่สาลีไว้เกลือหมู สองสามอันสี่อันนี้ก็แม่นหมดเลยนั่นก็แม่นเฮือน ไปทางนั้นขึ้นไปทางเทิงพุ่นก็มี แต่ว่าน้องมากินก็บ่สิไปบ่ไปไกลเนาะเพราะว่าไอ้ฟาร์มกับไอ้เพิ่นก็อยู่หั้นเดี๋ยวเขาเจ้าก็ สิเดินทางไป แล้วน้องมากินก็ อยู่มอมอนี่พาไปเบิ่งมอมอนี่ อยู่หั้นก็มีอยู่เทิงนี่ก็มี ประมาณสิบปลายหลังคาเฮือน แต่ว่าเห็นคือมีเฮือนมีตู้หลายๆส่วนหลายเขาเจ้าจะเฮ็ดใส่มักสาลีใส่ข้าว ไว้นะ ใส่สาลีไว้เกลือหมู ตอนนี้ก็มาบอนหอดบอนเขาเจ้าล้างคิง คิงก็เป็นเทิงสีดำนี่หลายๆล้างได้หลายเลย บอนน้องไม่กิ้งเคยถ่ายดอกหญ้าให้เบิ่ง ดอกหญ้างามๆก็แก่ไปหมดแล้วบ่งามคือเก่าแล้ว ดังไฟ
โอ้มีหยังมากินแน่เนาะลองตามเสียบมีหยังมากิน
โอ้ต้นไม้หักอยู่เทิง
มาต้นมาหักมาเพีย ต้นไม้อย่างเดียวเนาะพี่น้องบ่ได้ฮู้แล้วว่ามีหยังแน่อยู่ใน
บรรยากาศข้างๆ ตุกข้าวกับสิพัก ดังไฟต้มผักกินข้าวสวยอยู่นี่ก่อนแล้วจึงไปต่ออีก กองย่างไอ้เพิ่น
ฮะ
แม่นกองย่าง
กล้องของ กิน
อ๋อ
ของอยู่ของกินอยู่ในนี่หมดเลย บ่ฮู้ว่ามีหยังแน่ โอ้โห
น้องมากินกับมาใจมักทั่วไปยังต้มมีสวยนี่ก็กินต้มมี ต้มมีนี่เลย ต้มมีใส่ลูกชิ้นใส่ผักหอมใส่มักถั่วเป็นท่อนเป็นท่อนไว้แบบนี้ไว้แกง
เอาไปทางนั้น
ตอนนี้ก็ต้มน้ำไว้แล้วน้ำก็ยังบ่ทันได้ฟดเทื่อ
มันติดให้ก็
นี่ก็เป็นน้ำ
แล้วก็ส่วนของน้องไม้เผืออยู่เผือก
เริ่มฟดแล้ว
เผือกเข้าไปเนี่ยก็
ใส่ลูกชิ้นใส่มักถั่วใส่นี่ใส่นั้นลงไป
กดแล้วก็
พักกินข้าวอยู่นี่แล้วก็
ฟดแล้ว
กดแล้วก็
กินข้าวก่อนเพราะว่ามันเที่ยง
ฟดแล้ว อันนี้แห้งฟดขึ้นไปอีก
กดแล้ว
ฟดแล้ว ฟดแท้ๆนี่ฟดแท้ๆมีแล้วก็ปรุงเลย <laughs> ใส่มี แล้วก็เอาผักหอมมาใส่
ก็ปรุง
ปรุง
อุ้ย
เออมากินข้าวนำน้องไม่กิน กินข้าวเมนูกับเมนูต้มมีอยู่ กลางป่า
สิกินอยู่หั้นก็คือว่า ผ้าย่างสิกินอยู่หั้นก็คือว่าแดดร้อน
กินอยู่นี่ล่ะคักแล้ว
อืม แซ่บมากเลย
อืมว่าเมียถ้วยมาบ่
บอกเลยเราหิวเอา <laughs> บวงสามการถ้วยซ่องหน่วยแหละจังใดเนี่ย
ถ้วยมันเก่งบ่
แม่น หมดเลย เมื่อกี้บอกให้กินละ มาพี่ละ
บอกแล้วบอกเมื่อวานแล้ว
บอกแต่มื้อวานนี้พุ่นนะ มื้อเช้านี้ได้บ่บอก คือบ่บอกเด้เลิกโรงเรียนมาบ่เห็นแล้วติ
บอกแล้ว
บ่ไปนำเตียนน่ะ
เอาละ เอาถ้วยบวงซ้อนกัน ใส่ถุงยางแล้วใส่ในหม้อล่ะเอาในหม้อหั่นใส่หั่น
นี่ว่า หมดปลาเถื่อเข้ามาคุ้มค่าเฮ็ดมากินเฮือนเนาะ
กินข้าวยังแล้วก็เตรียมเครื่องเอาใส่แก๊ส ใส่ถุงยังมัดไว้ก็กลับคืนเดินทางไปอีก บ่มีน้ำดับไฟน้องกินก็เอาออกไปไกลๆนี่ มันก็ตายใกล้สิหมดแล้ว เราก็สิเดินทางไปต่ออีก ไปเทิงหัวเจือหัวเจือสีส้ม พักกินข้าวอยู่แคมป์ตูบ ตูบที่อยู่แคมทาง นั่นก็แม่นสวนขิงบ่อนเป็นแปลนหั้นแม่นเขาเจ้าขุดขิงแล้วแล้วบ่อนตึบๆมีหญ้า แม่นเขาเจ้ายังบ่ทันได้ขุดขิงเทื่อ ก็กางเต็นท์นอนอยู่เทิง บรรยากาศวิว ภูผา ตอนนี้ก็บ่ร้อนแล้ว มันก็เริ่มเย็นลง หลาย ผ่านไปทางใดก็มีแต่ ป่ามีแต่ดงมีแต่เขา หมอก ลมก็เริ่มมาแล้วก็เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวก็สิเดินทางไปให้ฮอดห้วยเดื่อที่สองเบิ่งสิไปเฮ็ดหยังต่ออีกสิไป เฮ็ดหยังอีก มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากทุกคนไปแล้วไปกับเครื่องบินลำนี้อำลาพาจากไปก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องไมกิ้งถ่ายคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้คลิปต่อไปก็เดินหน้าต่อไป เดินหน้าไปสู่ บ้านห้วยเดื่อที่สองพู้นละ ก็ได้อำลาพาจากทุกคน ไปกับตู้บ่อนกินข้าวสวยบ่อนนี้ก็ขอให้ ทุกคนติดตามน้องไมกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไปถ่ายคลิปต่อไปเด้อน้องไมกิ้งก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย